เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 40,000 คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมเลยนะครับ TAJAN VDO วันนี้เราก็จะมาตามล่าเปเป้ปอประมุกนะทุกคนนะที่มาให้เราเปิดในวันนี้นะ ตามล่าจนกว่าจะได้นะทุกคนไม่รู้ว่าจะหมดกันกี่ทองนะ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอ 300 ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะ ก็ไปดูกันเลยครับว่าเราจะเกลือหรือเปล่านะ ก็ไปดูกันเลยครับ มาอันดับแรกผมก็จะใช้สูตรมั่วๆเลยนะทุกคน ผมก็จะไม่มีสูตรตายตัวนะทุกคนนะ แล้วแต่จะออกหรือไม่ออกเลยนะ ก็ปกติก็เหมาอยู่แล้วนะทุกคนจะมีน้อยนะ บางครั้งนะที่ผมจะแบบ ออกเร็วๆนะ ตัวที่ผมอยากได้นะ แต่ส่วนมากมัน5,000ทองมันก็ออกแล้วแหละทุกคนตัวหรือ 2 ตัวนะ แต่ว่ามันจะออกตัวที่เราอยากได้หรือเปล่านี่แหละ ทุกคนปัญหาของมันนะ ก็มาดูกันเลยว่าเราจะได้เปเป้ปอประมุกหรือเปล่าก็มาดูกันเลยทุกคน ก็มาแล้วก็กดสูตรมั่วๆไปก่อนนะ ดูข้อมูลแบบนี้เลย เผื่อมันจะออกเร็วนะทุกคน มาดูว่าสูตรแรกของเราจะได้หรือเปล่านะ ไม่ต้องกอข้ามนะทุกคนนะ แต่ถ้าอยากกอข้ามไปเลยตอนเปิดก็ได้นะทุกคน แต่ว่าอาจจะพลาดสูตรก็ได้นะ ก็อย่าเพิ่งรีข้ามก็แล้วกันนะทุกคน ก็มาดูกันเลยว่าจะออกหรือเปล่านะเปเป้ของเรา ผมอยากได้มากนะทุกคนนะ เพราะว่ามันเป็นสไตล์ The Destroyer ด้วยนะทุกคน เพราะว่าผมจะเอาไปคู่กับลิโอนะ ก็จะได้คู่ที่แบบลงตัวเลยนะทุกคน มาดูกันว่า 900 ทองแรกของเรามันจะมาหรือเปล่า ก็มาดูกันเลยทุกคน cancel ไป 3 ครั้งเหมือนเดิมนะ ดูจังหวะนี้นับไป 2 3 แล้วก็ปล่อยเลยทุกคน ดูมีแสง โอ้โห มีแสงจริงด้วยทุกคน แต่เป็นแสงสีขาวนั่นเอง โอ้โห ไม่มาเลยว่ะทุกคน ปีปี้ของเรา โอ้โห จูลินตันมาแทนว่ะ ก็มาไม่เป็นไรนะทุกคน ก็กดข้ามไป เราก็ย่อยสลายอย่างเดียวนะทุกคน พวกการ์ดธรรมดาแบบนี้นะ 10 ตัวก็ได้ไม่กี่ GP นะทุกคน ได้นิดเดียว ก็มาดูกันต่อเลย เปเป้จะมาหรือเปล่านะ มาสูตรนี้ กดเปเป้ไปครั้งที่ 2 แล้วก็ครั้งที่ 3 สูตรนี้จะเป็นสูตรมั่วๆนิดนึงนะทุกคน 333 นะ มา เราก็จะใช้เพื่อแบบให้มันได้ลุ้นเฉยๆนะทุกคนนะ เผื่อมันจะมานะ แต่ถ้าอยากกดแบบเปิดรัวๆก็ได้นะทุกคน แต่ว่ามันจะไม่ได้ลุ้นนะ เดี๋ยวผมจะมาลองแต่ละสูตรแต่ละสูตรมั่วๆให้ทุกคนดูนะ บางสูตรทุกคนก็เอาไปใช้ตามได้เลยนะทุกคน แต่ว่าบางสูตรก็ไม่ต้องเอาไปใช้ตามนะ ถ้าสูตรไหนมันได้ทุกคนก็ลองเอาไปกดตามดูได้นะทุกคนมา ดูจังหวะนี้ 900 ทองของเรา cancel ไป ปกติผมจะ cancel 3ครั้งทุกครั้งนะทุกคนดูโอ้ยมาแล้วไงทุกคน epic แบบนี้ขอเถอะทุกคน ขอเถอะนะ ขอประมุกมาเลยทุกคนมาต้องมาแล้วนะเปเป้ของเราโจนี้ขอชุดขาวไว้ก่อนนะทุกคน มาหันไปก็ยังไม่เห็นนะตอนนี้นะทุกคนดูหันไปจังหวะนี้หัวโลนหรือเปล่าโอ้โห ชุดบาร์เซโลนาว่ะทุกคนก็ตำนานตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะผมไม่รู้จักด้วยนะทุกคนเซอร์จีบาควรอะไรนี่ผมก็ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะทุกคนเพราะผมไม่รู้จักเขานะก็จะประมาณนี้เลยมาดูกันต่อเลยทุกคนตัวแรกก็มาแล้วนะหมดแค่ 2,000 ทองนะยังไม่ถึง 2,000 ทองนะทุกคนเพราะว่ากดครั้งละ900นะก็ครั้งที่2ก็มาเลยนะทุกคน มาดูกันต่อนะเผื่อมันจะมาเร็วว่ะทุกคน รู้สึกว่ามันมาเร็วนะ ถ้าอีกเปิดอีก2ครั้งนี่ถ้าเปเป้มานี่โอ้โหหยุดคลิปเลยนะทุกคน ก็ถ้าแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบนะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าจะหวานหรือจะเค็มนะคลิปนี้นะก็มาดูสูตรต่อมากันเลยทุกคน กดมั่วเหมือนเดิมนะอันนี้ผมไม่มีสูตรตายตัวนะ มา ขออย่าเกลือเหอะทุกคนผมเกลือมา หลายสัปดาห์แล้วนะ มาจังหวะนี้แหละสูตรนี้ก็เป็นสูตรมั่วเหมือนเดิมนะทุกคนถ้าทุกคนจำแล้วนำไปใช้นะสูตรไหนได้ก็ลองเอาไปใช้ตามดูนะดูจังหวะนี้ แล้วให้เรามา cancel 3ครั้งเหมือนเดิมนะทุกคนครั้งที่1ครั้งที่2แล้วครั้งที่3แบบนี้แล้วก็3วิ1 2 3แล้วก็ปล่อยแบบนี้เลยทุกคนมีแสงแน่นอนโอ้โห แสงสีขาวทุกคนโอ้โหดูทุกคน eFootball สีเขียวนะ ก็น่าจะไม่มีอะไรนะ ไม่ได้ด้วยว่ะทุกคน มา ดูกันต่อไม่เป็นไรแล้วก็ปล่อยไปก่อนนะ โอ้โหมันคุ้มไหมเนี่ยทุกคน ก็น่าจะยังคุ้มอยู่นะเพราะว่าผมเปิดไป3ครั้งก็ได้มา1ตัวแล้วนะ ถ้าเปิด 5,000 ทองนี่ได้มา2ตัวก็ถือว่าคุ้มนะทุกคน แต่ถ้าเปเป้ไม่ออกนี่สิทุกคนมันจะไม่คุ้มนะ มาดูกันต่อเลย มาสูตรนี้ก็ที่ไมคอน1ครั้งแล้วก็ดูข้อมูลแบบนี้เลยทุกคน เราก็จะดึงช้าให้พี่โคตายใจนิดนึงนะ ดูข้อมูลสัก3ครั้งแบบนี้เลยถ้าครั้งนี้มาอีกนะทุกคนทุกคนต้องเอาสูตรนี้ไปใช้กันบ้างแล้วนะก็มาดูกันเลยแล้วก็กดมาที่เปเป้อีกครั้งนะ ก็มาดูข้อมูล3ครั้งแบบนี้เหมือนเดิมเลยนะทุกคนเหมือนตัวไมคอนนะ อันนี้ก็คือสูตรมั่วนะทุกคนมาดู แล้วเลื่อนลงมาดูข้อมูลแบบนี้เลย ค่าพลังเกมรับก็น่าจะสวยนะทุกคน เปเป้นะเดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นให้ทุกคนดูนะถ้าผมเปิดได้นะแต่ก็น่าจะได้อยู่แล้วนะทุกคนเพราะว่าผมจะ ล่าเปเป้อยู่แล้วนะไม่รู้ว่าจะหมดกี่ทองแค่นั้นเองนะทุกคนแต่ผมว่าครั้งนี้มันน่าจะออกแล้วนะทุกคนมา cancel 303 ครั้งไม่ใช่300แล้วมาครั้งที่3แบบนี้แล้วไปเลยทุกคน3วิเหมือนเดิมของเราแล้วจังหวะนี้ต้องมาแล้วไหมโอ้ยไม่มาอยู่ดีว่ะทุกคนแล้วก็ไม่มีการ์ดไฮไลท์ด้วยนะโอ้โหอะไรมันจะเกลือขนาดนั้นทุกคนก็มาไม่เป็นไรก็เปิดไปเรื่อยๆนะทุกคนนะเผื่อมันจะมาไวว่ะ แต่ทองหมดแล้วนะทุกคนนะก็ยังเหลืออีกเพียบเลยนะทุกคนเหลือ110ตัวนะก็เอาเข้ามาใหม่แล้วทุกคนก็มาดูกันต่อเลยอีก 3,000 ทองนะ มาเปเป้ต้องมาแล้วแหละทุกคน มันนานเกินไปแล้วนะ สูตรเหมือนเดิมเลย สูตรมั่วนะ ไม่ใช่สูตรที่มันจะได้หรือว่าไม่ได้นะอันนี้ผมก็ไม่รู้ล่วงหน้าด้วยนะทุกคนสูตรนะ ก็มา เดี๋ยวผมจะเปิดแบบเปิดถามสูตรก่อนจะเปิดแพ็คอยู่นะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะแบบโพสต์แล้วก็ลองถามสูตรทุกคนดูนะครั้งหน้านะ มาดูจังหวะนี้โอ้โห มาเฉยเลยทุกคนว่าจะถามสูตรทุกคนแต่มาเฉยเลยว่าสูตรนี้นะโอ้โหเป็นไมคอนนะทุกคนก็ยังไม่มาว่ะทุกคนเปเป้ของเรา ทำไมผมรู้สึกว่าภาพนี้มันคุ้นๆวะ แบบเปิด5,000ทองแล้วมันได้2ตัวแล้วครั้งนั้นที่ผมเปิดเปดี้นะเหลือ4ตัวสุดท้ายนะทุกคนถ้าประวัติซ้ำรอยมันจะไม่ดีนะพี่โค ผมขอเหอะนะ ให้มันมาก่อน70ตัวได้ไหมมันถึงจะคุ้มนะ เปิดอีกสัก ไม่เกิน 3,000 ทองอะทุกคนถ้ามันมาผมว่าคุ้มนะ มาดูกันต่อเลย 5,000 ทองของเรา ได้มา2ตัวแล้วนะก็ถือว่าคุ้มแล้วนะทุกคนถ้าจะหยุดก็หยุดได้นะก็โอ้โหไม่มาแล้วทุกคนเริ่มมีกลิ่นตูๆแล้วนะแต่ถ้าใครเปิดแบบนี้นี่ไม่ได้เปเป้ผมว่าหยุดได้เลยนะเพราะว่า เราแบบไม่เกลือแล้วนะทุกคน 5,000 ทองได้มาขนาดนี้นะแต่ผมจะเปิดให้มันสุดนะทุกคนนะเพื่อความบันเทิงของทุกคนนะก็ ถ้าผมเกลือนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปให้ทุกคนดูหน่อยนะก็มาดูจังหวะนี้เปิด100ทองไปก่อนนะไม่มีสูตรอะไรนะ100ทองให้มันเหลือสัก 1,000 ทองนะเดี๋ยวผมจะกดให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ไปแล้วแบบนี้แล้วถ้ามันมาเหรอทุกคนโอ้โหถ้ามันมานี่โคตรโชคดีเลยนะแต่ว่ามันก็น่าจะโคตรยากทุกคนเปิดครั้งละ900ทองมันยังออกยากเลยตัวที่เราอยากได้นะ100ทองนี่ไม่ต้องหวังเลยนะทุกคนนอกจากเราจะฟุกนะ ก็มาดูกันต่อเลยทุกคน100ทองเปิดไป ไม่มีอะไรด้วยทุกคนเป็นแสงนะแต่ว่าเป็นแสงสีพรมนะเมื่อกี้นะสีแดงมาทุกคน900ทองของเราถ้ามาแบบเหลือพันทองสุดท้ายนี่โอ้โหโคตรสวยเลยนะทุกคนเราจะไม่เกลือเลยนะถ้าเราเปิดครั้งนี้แล้วมันออกนะทุกคนมาเราต้องมีสูตรนิดนึงนะทุกคนนะกดไมคอนไป แล้วกดไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วกดไปอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน มา ก็มากดที่ตัวแบ็กซ้ายบาซ่านะนี่ผมไม่รู้จักเขานะทุกคนก็กดไปให้มันครบ3ครั้งนะทุกคน แบบนี้เลยแล้วก็ cancel 1 cancel 2 cancel 3สูตรประจำของเราเลยนะ3 3 3แล้วไปแล้วครับจังหวะนี้เปเป้โอ้โหอันนี้มันเปเป้ร่างไหนทุกคนชุดสีฟ้านะเมื่อกี้โอ้โหไม่มาทุกคนร้อยทองก็เปิดทิ้งไปก่อนนะโอ้โหไม่มาจริงด้วยทุกคน ก็เอาเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะแบบครั้งนี้ผมจะไม่ใช้สูตรอะไรเลยนะจะกดกดกดแบบนี้เลยทุกคนไม่ต้องเข้าไปใช้สูตรข้างในนะดูข้างนอก3ครั้งเหมือนเดิมนะแล้วก็จะเข้าไปกดข้างในอีก3ครั้งนะสูตรที่ผมแบบใช้มานานแล้วนะสูตรนี้นะดู แบบนี้ครั้งที่1แบบนี้ครั้งที่2แล้วก็ครั้งที่3นะ ดูรวมกันเป็น6ครั้งนะข้างนอกแล้วก็ข้างในนะทุกคนดู3วิแล้วไปเลยครับแบบนี้ต้องมาโอ้โห ผมว่ามันถึงเกลือแล้วแหละทุกคนถ้าจะขนาดนี้นะถ้าไม่เกลือมันต้องอยู่ที่ประมาณ เหลือ60ตัว70ตัวนะทุกคนถ้าได้3ตัวนั้นอันนั้นก็ถือว่าดีเลยนะแต่ถ้าเปิดแบบแอดแล้วมันไม่มาแบบนี้ทุกคนโอ้โหผมอยากจะร้องไห้ว่ะทุกคน อะไรจะขนาดนั้นวะพี่ครูมาไม่เป็นไรเอาเข้าใหม่อีกครั้งหนึ่งนะทุกคนมา กดไปเลยเราไม่ต้องใช้สูตรอะไรแล้วนะเหลือน้อยแล้วโอ้โห ทุกคน ไม่มาอีกแล้วอะไรจะขนาดนั้นวะทุกคน ดูครั้งนี้ถ้าไม่มาอีกผมงงเลยนะโอ้โห ไม่มาเฉยเลยทุกคน อะไรมันจะขนาดนั้นวะทุกคนมาเอาเข้ามาใหม่อีกก็เปิดไปเลยทุกคนไม่ต้องลุ้นแล้วนะ โอ้โห ทุกคนผมอยากจะร้องไห้ว่ะคลิปนี้ โอ้โหเหลือ25ตัวแล้วถ้าครั้งนี้ไม่ออกนี่โอ้โห ไม่ดีใจแล้วทุกคนกดข้ามไปเลยนะผมก็เกลือเป็นเรื่องปกติของผมอยู่แล้วนะทุกคนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ